สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และที่สำคัญที่สุด ลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงข่าวลือข่าวปลอมข่าวปล่อย ไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับ วันนี้นะครับผมมีประเด็นและหัวข้อที่หลาย ๆ ท่านคงจะสนใจกันเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือโครงการที่ทางภาครัฐจะมาแจกเงินเพื่อช่วยเหลือเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นโครงการแจกเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับผู้ที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับในช่วงเดือนถึง 2 เดือนที่ผ่านมา และรวมไปถึงมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องของการเยียวยาชาวนาที่ประสบภัยน้ำท่วม รวมไปถึงเงินเยียวยาให้กับกลุ่มเกษตรกรที่เสียหายจากการทำนา ปลูกพืช ปลูกผักทำไร่ทำสวนนะครับ และยังรวมไปถึงเงินเยียวยาประมง และกลุ่มที่ทำสวนยางด้วย ข่าวล่าสุดแจกเงินไร่ละพันประกันราคาข้าวไปถึงไหนกันแล้ว เงินเข้ากลุ่มเปราะบางบัตรคนจนเดือนพฤศจิกายนได้เท่าไหร่ และนี่ก็เป็นรายละเอียดที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับผม ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดี มีประโยชน์มีสาระมีความรู้กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ มติคณะรัฐมนตรีในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในกลุ่ม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การเกิดน้ำท่วมที่ผ่านมาแล้วกันนะครับ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 65 ได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี และ ภายหลังคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบการจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ครัวเรือนที่ประสบภัยน้ำท่วม วงเงินกว่า 7,000 ล้านบาท เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 65 โดยใช้งบประมาณ กลางฉุกเฉินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน เนื่องจากช่วงที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนั้น ส่งผลให้ประชาชนเสียโอกาสในการประกอบอาชีพ โดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการจ่ายเงินดังกล่าว โดยเร่งด่วน ซึ่งกระทรวงการคลังจะเป็นผู้จัดสรรวงเงินเยียวยาให้ ในส่วนของเงินเยียวยานั้น เงื่อนไขการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม สำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ อันนี้ เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ แบบครัวเรือนก่อนนะครับผมครัวเรือนคืออะไรครับ ยังไม่เกี่ยวกับเกษตรกร ยังไม่เกี่ยวกับการปลูกพืชผักใด ๆ ทั้งสิ้น ครัวเรือนหมายถึงบ้านท่านที่ถูกน้ำท่วมณจุดนั้นนะครับผม ประชาชนที่ถูกน้ำท่วมระยะเวลา 1 เดือนได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อครัวเรือน ประชาชนที่ถูกน้ำท่วม 2 เดือน ได้รับเงินเยียวยา 6,000 บาทต่อครัวเรือน ประชาชนที่ถูกน้ำท่วมนาน 3 เดือน ได้รับเงินเยียวยา 7,000 บาทต่อครัวเรือน หลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะว่า แล้วไอ้คำว่า ได้รับต่อครัวเรือนหมายความว่าอย่างไร ต่อครัวเรือนหมายความว่า 1 ทะเบียนบ้านมีสิทธิ์ได้รับเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ก็คือไม่ว่าท่านจะอยู่กันกี่คนก็แล้วแต่นะครับผมอย่างเช่น 3 คน 4 คน 5 คน 1 ทะเบียนบ้านได้รับเพียงแค่ 1 คนหรือคนเดียวเท่านั้น ซึ่งตรงนี้นะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินก็คือตัวแทนของทะเบียนบ้านนั้นนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาในครั้งนี้จะเป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่เกิดขึ้น ซึ่งการจ่ายเงินดูแลดังกล่าวเป็นคนละส่วนกับการดูแลค่าเสียหายของครัวเรือน ทั้งนี้กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.รายงานว่าน้ำท่วมพื้นที่ 12 จังหวัดได้แก่ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ชัยนาท อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี สุพรรณบุรี และนครปฐม นครศรีธรรมราช รวม 44 อำเภอ 394 ตำบล 2,727 หมู่บ้านประชาชนได้รับความเสียหายกว่า 168,362 ครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีมาตรการเงินเยียวยาน้ำท่วมสูงสุดถึงไร่ละ 11,780 บาท กรณีพื้นที่ทำการเพาะปลูก มีพืชตายหรือเสียหายจนไม่สามารถฟื้นฟู หรือเยียวยาให้กลับสู่สภาพเดิมได้อีก ให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่ เสียหายจริง แต่ไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ในอัตราดังต่อไปนี้ ข้าวถ้าได้รับความเสียหายอันเนื่องมาจากน้ำท่วมให้ไร่ละ 1,340 บาท พืชไร่และพืชผักถ้าได้รับความเสียหายจากการเกิดน้ำท่วมให้ไร่ละ 1,980 บาท ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ ให้ ไร่ละ 4,048 บาท ถ้าได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม ประมงให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ประสบภัยพิบัติที่สัตว์ตายหรือสูญหายให้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นเงินดังต่อไปนี้ กุ้งก้ามกราม กุ้งทะเลหรือหอยทะเล ให้ไร่ละ 11,780 บาท ไม่เกินรายละ 5 ไร่ ปลาหรือสัตว์น้ำอื่นๆ ที่เลี้ยงในบ่อดิน นาข้าวหรือร่องสวน คิดเฉพาะพื้นที่เลี้ยง ไร่ละ 4,682 บาท ไม่เกินรายละ 5 ไร่ สัตว์น้ำที่เลี้ยงในกระชังบ่อซีเมนต์หรือที่เลี้ยงในลักษณะอื่นที่คล้ายคลึงกันตารางเมตรละ 168 บาทนะครับ และในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มชาวสวนยางนั้น หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงนั่นก็คือ เขาเรียกว่า หน่วยงานเกี่ยวกับสวนยางนะครับผมเขาจะให้ สำหรับกลุ่ม ผู้ที่ทำสวนยางนะครับ 3,000 บาทต่อรายนะครับผมถ้าได้รับความเสียหายนะครับ และในส่วนของการแจกเงิน ล่าสุดนะครับที่เป็นในส่วนของการแจกเงินไร่ละพันและประกันราคาข้าวนั้นอันนี้นะครับมันจะ ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนะครับมันจะแยกออกจากกันน้ำท่วมก็จะได้รับความเยียวยาในส่วนของน้ำท่วม ส่วนโครงการไร่ละพันหรือโครงการประกันราคาข้าวนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับข่าวล่าสุดที่ออกมารัฐจะมีการนำ ในส่วนของเรื่องการแจกเงินไม่ว่าจะเป็นโครงการไร่ละพันหรือโครงการประกันราคาข้าวเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะครับเพื่ออนุมัติ เงิน เยียวยาให้กับกลุ่มนี้นะครับผม และในส่วนของการรับเงินเยียวยานั้นก็จะต้องรอหน่วยงานนะครับหลังจากที่ ได้มีการอนุมัติในส่วนของครม.ออกไปแล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องไปหาเงินและโอนให้ธนาคารธกส.เพื่อ โอนให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการไร่ละพันและโครงการประกันราคาข้าวนะครับ ในส่วนของ โครงการนี้นั้นนะครับ โครงการไร่ละ 1,000 นั้นนะครับผมมีการแจกเงินให้นะครับไม่เกิน20ไร่ก็คือ มันจะแบ่งออกเป็น2โครงการหลักๆนะครับผมคือโครงการไร่ละพันรัฐจะให้ไม่เกินสูงสุดคนละ20ไร่และโครงการประกันราคาข้าวนะครับนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องกลับไปสรุปรายละเอียดงบประมาณให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยข้าวหอมมะลินะครับผมราคาเพิ่มขึ้นที่ 41% หรือมีราคา 14,200 ถึง 15,300 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้าเพิ่มขึ้น 19% หรือ 9,300 ถึง 9,500 บาทต่อตันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดหลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันนั้น ข้าวความชื้นไม่เกิน 15% ไม่เกินครัวเรือนละ 40 ไร่ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน 50 ไร่โดยชดเชยเป็นจำนวนตันในแต่ละชนิดข้าวดังต่อไปนี้ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาประกันรายได้ 15,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตันข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกันรายได้ 14,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันรายได้ 10,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตันข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาประกันรายได้ 11,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตันและ ข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันรายได้ 12,000 บาท ต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันนะครับผมและนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดในส่วนของมาตรการช่วยเหลือเยียวยาซึ่งตอนนี้นะครับยังไม่มีการกำหนดวันออกมาว่าจะมีการแจกเงินให้วันไหนถ้ามีข่าว การแจกเงินวันไหนผมจะรีบนำมาฝากซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวปลอมออกมาว่าจะแจกให้วันนั้นวันนี้ซึ่งท่านก็ได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม่มีจริงๆใช่ไหมครับผมตามที่ผมได้เคยกล่าวไว้ตั้งแต่ข้างต้นว่าถ้าเป็นเรื่องจริงรัฐจะออกมาให้ข่าวและผมก็จะต้องนำข้อมูลมาบอกต่อกับท่านผู้ชมอีกทอดหนึ่งนะครับเพราะว่า ในส่วนของข้อมูลพวกนี้ถ้าเป็นข่าวไม่จริงเนี่ยเขาก็จะบอกไปก่อนว่าแบบนั้นแบบนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยอันนี้มันจะเป็นเรื่องของภาครัฐนะครับที่ออกมาตรการออกมาดังนั้นนะครับผมถ้าท่านชอบเรื่องจริงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนง่ายๆแค่นี้เองครับและนะครับในส่วนของการจ่ายเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มบัตรคนจนในเดือนพฤศจิกายนกลุ่มเปราะบางได้แก่เด็ก ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้พิการรัฐจะมีการโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารให้หลายๆท่านคงจะได้กันไปแล้วนะครับผมแต่ว่าผมขอย้อนหลังหรือ อธิบายให้ท่านเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับคลิปก่อนหน้านี้กลุ่มเปราะบางนะครับรัฐจะมีการโอนเงินให้ผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมเด็ก600บาทผู้สูงอายุ 60-69 ปี 670-79 ปี 780-89 ปี 890 ปีขึ้นไป 1,000 และกลุ่มผู้พิการ อายุต่ำกว่า 18 ปีได้รับ 1,000 บาทอายุเกิน 18 ปีได้รับ 800 บาทนะครับในส่วนของกลุ่มบัตรคนจน วันที่ 1 ได้รับเงิน ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า500ขึ้นรถบขส500ขึ้นรถไฟ500ส่วนลดก๊าซถุงต้ม100วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค200และ300วันที่18พฤศจิกายนวงเงินคืนค่าน้ำ100วงเงินคืนค่าไฟ315บาท22พฤศจิกายน กลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนและมีบัตรประจำตัวผู้พิการได้รับเงินโอนเข้าบัตรคนจน200กดเงินสดได้นะครับวันที่18และ22ใครที่มีบัตรคนจนสามารถนำบัตรไปกดเงินสดได้นะครับเงินคืนค่าน้ำ100และเงินคืนค่าไฟ315รวมไปถึงเงินผู้พิการ200บาทในวันที่22นะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดที่ผมได้นำมาฝากกับท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นั้นนะครับผมเป็นเรื่องจริงที่ออกมาจากหน่วยงานภาครัฐถ้าท่านบอกว่าเอ้ยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะได้วันนั้นวันนี้และท่าน ยังไม่ได้อันนี้ก็ขอแจ้งเตือนนะครับว่าตอนนี้นะครับผม มีข่าว ออกมากันค่อนข้างจะเยอะนะครับผมอย่างไรแล้วถ้าท่านชอบเรื่องจริงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน IT มีสาระไว้ง่ายๆแค่นี้เองครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ